สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel ผ่านรายการคนทำงาน HR กับสิทธิประกันสังคม ทางช่อง YouTube เช่นกัน อัปเดตการปรับเพดานจ่ายเงินสมทบเพิ่มผู้ประกันตนรับประโยชน์เพิ่มเท่าไหร่ สำหรับผู้ประกันตนที่มีค่าจ้างต่ำกว่า 15,000 บาทไม่ต้องจ่ายเงินสมทบเพิ่มปัจจุบันมีผู้ประกันตนที่มีค่าจ้าง 15,000 บาทขึ้นไป ถือว่าเกินเพดานสำนักงานประกันสังคมกำหนด ประมาณ 37% จากการที่กระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคมได้นำร่างกฎหมาย กำหนดค่าจ้างขั้นต่ำและขั้นสูงที่ใช้เป็นฐานคำนวณ เงินสมทบกองทุนประกันสังคม ของผู้ประกันตนมาตรา 33 อัตราใหม่ ไปเปิดรับฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เกี่ยวข้องครั้งที่ 1 ผ่านทางระบบกลางทางกฎหมาย ช่วงวันที่ 1-28 กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2566 ที่ผ่านมา สรุปมีผู้เข้าร่วมเสนอความคิดเห็นทั้งนายจ้าง และผู้ประกันตนลูกจ้างรวมทั้งหมด 55,584 คน โดยมีผู้เห็นด้วยคิดเป็นร้อยละ 27 และผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับการปรับค่าจ้างเพดานในครั้งนี้ เป็นจำนวน 73% ทั้งนี้ การเปิดความคิดเห็นดังกล่าวเป็นขั้นตอนหลังจากแนวทางการปรับเพดานค่าจ้างขั้นสูงที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณ เงินสมทบกองทุนประกันสังคม มาตรา 33 ได้ผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการประกันสังคมบอร์ดประกันสังคมเมื่อกลาง 2565 ที่ผ่านมาเช่นกัน โดยคณะกรรมการประกันสังคมบอร์ดประกันสังคมพิจารณาการกำหนดค่าจ้างขั้นสูงที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบกองทุนประกันสังคม ของผู้ประกันตน มาตรา 33 อัตราใหม่ แบบค่อยเป็นค่อยไป หลังจากประเทศไทยเราไม่ได้มีการปรับ ค่าจ้างขั้นต่ำมานานเกือบ 30 ปี นับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2538 ซึ่งเหตุผลและความจำเป็นของการปรับเพดานค่าจ้างขั้นสูงคือเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับ กองทุนในการรองรับรายจ่ายค่ารักษาพยาบาลที่สูงขึ้น ให้เหมาะสมและสอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบัน และเป็นไปตามมาตรฐานเพดานค่าจ้างขององค์การแรงงานระหว่างประเทศ ILO มาติดตาม รับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมหากท่านดูจากภาพขออธิบายดังต่อไปนี้ สำหรับเงินสมทบประกันสังคมมาตรา 33 คือเงินที่นายจ้างและลูกจ้างรวมกันส่งเข้ากองทุนประกันสังคมทุกเดือน อัตราร้อยละ 5 โดยผู้ที่มีค่าจ้าง 1,650 บาทขึ้นไป ต้องจ่ายเงินสมทบอัตรา 5% ของค่าจ้าง แต่มีเพดานคำนวณค่าจ้างสูงสุดอยู่ที่ 15,000 บาท ทั้งนี้ เพดานค่าจ้างที่ใช้ในการคำนวณจะถูกปรับอย่างค่อยเป็นค่อยไป 3 ระยะดังต่อไปนี้ ระยะที่ 1 ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมปีพ.ศ. 2567 ไปจนถึง เดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2569 ปรับเป็นคำนวณจากเพดานค่าจ้างเป็น 17,500 บาท จ่ายสมทบ ไม่เกิน 800 ระยะที่ 2 ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมปีพ.ศ. 2570 ไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคมปีพ.ศ. 2572 ปรับเป็นคำนวณจากเพดานค่าจ้าง 20,000 บาท จ่ายเงินสมทบไม่เกิน 1,000 บาทต่อเดือน และระยะที่ 3 ระยะสุดท้ายตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมปีพ.ศ. 2573 เป็นต้นไป ปรับเป็นคำนวณจากเพดานค่าจ้าง 23,000 บาท จ่ายเงินสมทบไม่เกิน 1,150 บาทต่อเดือน ซึ่งทั้งนี้ผู้ประกันตนที่มีค่าจ้าง ต่ำกว่า 15,000 บาท จะไม่ได้รับผลกระทบ จ่ายเงินสมทบ เพิ่มในครั้งนี้เพราะจะได้จ่ายเงินสมทบเพียงแค่ 5% ของค่าจ้างตามจริง โดยระบบประกันสังคมมีผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่มีค่าจ้างเกินกว่า 15,000 บาท เกินเพดานสำนักงานประกันสังคมกำหนด ประมาณ 37 ตรา 33 ทั้งหมด 11 ล้านกว่าคน ผู้ประกันตนรับประโยชน์เพิ่มเติมในกรณีที่มีการปรับค่าจ้างปรับเพดานจาก 15,000 บาทเป็น 3 สเต็ป 6 กรณี โฆษกสำนักงานประกันสังคมเปิดเผยถึงความคืบหน้าว่าขณะนี้ สำนักงานประกันสังคมได้รายงานผลแสดงความคิดเห็นต่อคณะกรรมการสำนักงานประกันสังคม ต่อบอร์ดประกันสังคมเพื่อรับทราบแล้ว แต่มีข้อสังเกตว่าการที่คนส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยถึง 73% เพราะยังไม่มีความเข้าใจเกี่ยวกับผลประโยชน์ตอบแทนที่จะได้รับเพิ่มขึ้น หลังจากมีการปรับเพดานค่าจ้าง ซึ่งการปรับเพดานเงินสมทบอัตราใหม่ จะทำให้เกิดประโยชน์ที่เห็นได้ชัดเจนสำหรับผู้ประกันตนดูตามภาพกันนะครับ 1. เงินทดแทนการขาดรายได้ในกรณีว่างงานร้อยละ 50 หรือ 30% ของค่าจ้าง ที่นำส่งเข้ากองทุน ปัจจุบันผู้ประกันตนที่มีการว่างงานถูกเลิกจ้างจะได้รับ 7,500 บาทต่อเดือน อัตราใหม่ ช่วงปีพ.ศ. 2560 2567 จนถึงปีพ.ศ. 2569 ที่มีการปรับเพดานค่าจ้างเป็น 17,500 บาท ผู้ประกันตนว่างงานจะได้รับเงินกรณีว่างงานเป็น 8,750 บาทต่อเดือน ช่วงปีพ.ศ. 2570 ถึงปีพ.ศ. 2572 ที่มีการปรับเพดานเป็นจำนวน 20,000 บาท ผู้ว่างงาน จะได้รับเงินประโยชน์ทดแทนเป็น 10,000 บาทต่อเดือน และปีพ.ศ. 2573 ขึ้นไป ในกรณีว่างงาน จะได้รับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงาน 11,500 บาทต่อเดือน หากมีการปรับเพดานเป็น 23,000 บาท 2. เงินสงเคราะห์การเสียชีวิตหรือเงินสงเคราะห์การตาย ได้รับอัตรา 50% ของค่าจ้างที่นำส่งเข้ากองทุนประกันสังคม ปัจจุบันรับที่ 30,000 บาทใหม่ช่วงปีพ.ศ. 2567 ถึงปีพ.ศ. 2569 จะเป็น 35,000 บาท ช่วงปีพ.ศ. 2570 ถึงปีพ.ศ. 2572 เป็น 40,000 บาท และปีพ.ศ. 2573 ขึ้นไป เป็น 46,000 บาทเป็นต้น 3. เงินบำนาญชราภาพได้รับนะครับเงินบำนาญชราภาพในอัตราไม่ต่ำกว่า 20% ของค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย ที่นำส่งเข้ากองทุนประกันสังคม โดยมี 2 อัตราคือ อัตราที่ 1 ผู้ประกันตนที่ส่งเงินสมทบ 15 ปี ครบ 180 เดือน จะได้รับเงินบำนาญ 20% ของค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย อัตราที่ 2 ผู้ประกันตนที่ส่งเงินสมทบ เกิน 15 ปีเกิน 180 เดือน จะรับบำนาญ 20% ของค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายที่จ่ายประกันสังคม บวกอัตราค่าจ้างจ่ายเพิ่มเงินบำเหน็จ จ่ายเพิ่มเงินบำนาญให้อีก 1.5% ต่อปีของระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบ ยกตัวอย่างเช่น หากส่งเงินสมทบ 15 ปี เงินบำนาญชราภาพอัตราเดิมได้รับ 3,000 บาทต่อเดือน และหากส่งเงินสมทบครบ 15 ปี อัตราเดิมได้รับ 5,200 บาท 50 บาทต่อเดือน อัตราใหม่ช่วงปีพ.ศ. 2567 ถึงปีพ.ศ. 2569 ส่งเงินสมทบครบ 15 ปี ได้รับเงินบำนาญ 3,500 บาทต่อเดือน และส่งเงินสมทบรับเงินบำนาญต่อเดือน 6,125 บาทต่อเดือน ช่วงปีพ.ศ. 2570 จนถึงปีพ.ศ.
2572 ส่งเงินสมทบ 15 ปี จะได้รับเงินบำนาญ 4,000 บาทต่อเดือน และส่งเงินสมทบครบ 25 ปีได้รับเงินบำนาญ 7,000 บาทต่อเดือน และช่วงปี พ.ศ. 2573 ขึ้นไป ทำงานครบ 15 ปีได้รับเงินบำนาญต่อเดือน 4,600 บาทต่อเดือน และหากส่งเงินสมทบครบ 25 ปีจะได้รับเงินบำนาญชราภาพต่อเดือนถึง 8,050 บาทต่อเดือนเลยทีเดียวนะครับ 4. งานเพื่อการคลอดบุตร ได้รับอัตรา 50% ของค่าจ้างที่นำส่งเข้ากองทุนประกันสังคม ปัจจุบัน รับที่ 22,500 บาทต่อครั้ง อัตราใหม่ช่วงปีพ.ศ. 2567 ถึงปีพ.ศ. 2569 จะรับเป็น 26,250 บาทต่อครั้ง ช่วงปีพ.ศ. 2570 ถึงปีพ.ศ. 2572 เป็น 30,000 บาทต่อครั้ง และช่วงปีพ.ศ.เกินปีพ.ศ. 2573 เป็นต้นไป จะรับเงินเป็น 34,500 บาทต่อครั้งต่อการ สงเคราะห์การหยุดงานเพื่อการคลอดบุตร 5. เงินทดแทนการขาดรายได้กรณีทุพพลภาพได้รับอัตรา 70% หรือนะครับ 30% ของค่าจ้างที่นำส่งเข้ากองทุน ปัจจุบันต่อเดือน 7,500 บาทต่อเดือน อัตราใหม่ 7 จะได้รับ นะครับ 8,750 บาทต่อเดือน ช่วงปีพ.ศ. 2570 ถึงปีพ.ศ. 2572 จะได้รับ 10,000 บาทต่อเดือน และ ปีพ.ศ. 2573 เป็นต้นไป เป็นเงิน 11,500 บาทต่อเดือน 1,500 บาทต่อเดือน และ 6. สุดท้ายเงินทดแทนการขาดรายได้กรณีเจ็บป่วย ได้รับในอัตราร้อยละ 50% ของค่าจ้างที่นำส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม ปัจจุบันรับที่ 250 บาทต่อวัน อัตราในช่วงปีพ.ศ. 2567 ถึงปีพ.ศ. 2569 จะรับเป็นรายวันเท่ากับ 292 บาทต่อวัน ช่วงปีพ.ศ. 2570 ถึงปีพ.ศ. 2572 จะเป็น 333 บาทต่อวัน และ ปีพ.ศ. 2573 เป็นต้นไป รายได้กรณีเจ็บป่วย 383 บาทต่อวันเลยทีเดียวนะครับ หวังว่าจะเห็นภาพชัดเจนกันนะครับสำหรับการปรับเพดานประกันสังคมในครั้งนี้ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดส่งต่อได้เลยและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ไลค์ให้กับช่อง YouTube HR Channel ช่องคนทำงาน HR กับสิทธิประกันสังคมด้วยนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ